ไทยนิวส์เอเชียครบถ้วนข่าวทั่วไทย แดงชินจังหรือนายยงยุทธบุญดีผู้ชุมนุมได้รับการปล่อยตัวแล้วหลังจากศาลอาญาพิพากษายกฟ้อง2คดีสุดท้ายถูกคุมขังระหว่างพิจารณาคดีทั้ง5คดีจากเหตุวัตถุระเบิดการชุมนุมกปปส.เมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 2557 และวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2557 โดยมีครอบครัวเพื่อนและมวลชนจำนวนหนึ่งมารอต้อนรับตั้งแต่ช่วงเย็นเปิดเพลงคนเสื้อแดงเป็นระยะนับรวมแล้วแดงชินจังถูกคุมขังทั้งสิ้น 415 วันหรือประมาณ 1 ปี 1 เดือนเศษขณะที่มวลชนก็ร่วมร้องเพลงเราคือเพื่อนกันของวงสามัญชนต้อนรับจากนั้นก็ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวเพียงสั้นๆว่าขอบคุณทุกท่านวันนี้ได้อิสรภาพแล้วและพูดถึงผู้ต้องขังทางการเมืองข้างในเรือนจำยังสบายดีทุกคนจากนั้นก็ถ่ายรูปร่วมกับมวลชนที่มารอต้อนรับบริเวณหน้าป้ายเรือนจำพิเศษกรุงเทพ พลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแถลงผลปฏิบัติการปิดล้อมตรวจค้นทั่วประเทศโดยตำรวจปราบปรามยาเสพติดร่วมกับปปส.และตำรวจทั่วประเทศตรวจค้น 9,031 จุดเครือข่ายยาเสพติด 1,730 กลุ่มจับกุมผู้ต้องหา 17,071 รายตามหมายจับอีก 652 หมายยึดยาบ้าของกลาง 96.7 ล้านเม็ดไอซ์ 1.7 ตัน เคตามีน 740 กิโลกรัม เฮโรอีน 95 กิโลกรัม ยาอีกว่า 100,000 เม็ด อาวุธปืน 600 กระบอก พร้อมเงินสด และทรัพย์สินรวมกว่า 343 ล้านบาท พลตำรวจเอกสำราญนวลมาผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการปราบปรามยาเสพติดบอกว่าปีงบประมาณ 2568 มีการระดมตรวจค้นแล้ว 11 ครั้ง ครอบคลุมกว่า 54,000 จุด จับผู้ต้องหาเกือบ 90,000 ราย ยึดทรัพย์กว่า 6,200 ล้านบาท ในปี 2569 ก็จะเพิ่มความถี่มากขึ้น มาดูบรรยากาศการจับจ่ายใช้สอยในโครงการคนละครึ่งพลัสวันแรกที่ตลาดสดเทศบาลเมืองสิงห์บุรี ค่อนข้างเงียบเหงา มีผู้คนออกมาใช้จ่ายกันบางตา คาดว่าน่าจะเป็นเพราะเป็นวันทำงาน จะมีผู้คนมาจับจ่ายน้อยกว่าวันหยุด หรือช่วงเทศกาลและหลายคนยังไม่ได้รับเงินเดือน จึงยังไม่มีเงินเติมในส่วนของตัวเอง ส่วนใหญ่ก็จะซื้อหาอาหารสด เนื้อสัตว์ ผักและผลไม้ แม่ค้าจำหน่ายเนื้อหมูบอกว่าโครงการคนละครึ่งพลัสครั้งนี้ ยอดจำหน่ายเพิ่มขึ้นนิดหน่อย ลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าในวัยทำงาน ขณะที่กลุ่มวัยอายุ 16 ปี ยังไม่พบว่ามีการออกมาจับจ่ายมากนัก เนื่องจากช่วงนี้อยู่ในช่วงระหว่างปิดภาคเรียน คาดว่าหลังเปิดภาคเรียนก็น่าจะมีการใช้จ่ายในสถานศึกษามากขึ้น บรรยากาศวันแรกของโครงการคนละครึ่งพลัสในพื้นที่อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราด พบว่าตั้งแต่ช่วงเช้ามีประชาชนทยอยออกมาใช้สิทธิ์ซื้อของอุปโภคบริโภคตามร้านค้าต่างๆที่เข้าร่วมโครงการอย่างต่อเนื่อง เพื่อซื้อของใช้ในชีวิตประจำวัน แม่ค้าหลายรายเปิดเผยว่าโครงการนี้ช่วยกระตุ้นยอดขายได้มากขึ้น ขณะที่บางรายก็ยอมรับว่ายังพบปัญหาการเชื่อมต่อระบบ หรือสัญญาณอินเทอร์เน็ตติดขัดบ้างเล็กน้อย แต่โดยรวมสามารถใช้สิทธิ์ได้ตามปกติดีใจที่รัฐบาลเปิดโครงการนี้อีกครั้ง เพราะช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในช่วงเศรษฐกิจที่ยังฟื้นตัว ชาวเชียงใหม่เลิกใช้คนละครึ่งพลัสวันแรกเริ่มโครงการเฟสใหม่ ซื้อกับข้าวเป็นอาหารมื้อเช้าของวัน ก่อนวางแผนใช้จ่ายหาซื้อข้าวของยังชีพ เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระพ่อค้าแม่ค้าที่เคยร่วมโครงการบอกว่ารอบนี้ใช้ง่ายคล่องกว่าเดิม เช้านี้ยังไม่พบปัญหาใดๆ ชื่นชมโครงการนี้ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจและช่วยแบ่งเบาภาระคนรากหญ้าได้อย่างแท้จริง โดยที่ตลาดสมเพชรกลางเมืองเชียงใหม่พบร้านต่างๆ แม้แต่ร้านรถเข็น รถพ่วง แผงลอยริมทาง ก็เข้าร่วมโครงการกันล่วงหน้า ส่วนใหญ่เคยเข้าร่วมโครงการมาก่อนหน้านี้ มีการนำป้ายคนละครึ่งพลัสมาติดไว้ หลายคนเตรียมข้าวของ ส่วนใหญ่เป็นอาหารมาจำหน่าย เพราะมั่นใจว่าคนจะออกมาจับจ่าย โดยจะใช้คนละครึ่งกันมากขึ้น นางสาวสุนทรีชัยพิชิตผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานอ่างทอง ให้บริการย้อมผ้าสีดำฟรีแก่ประชาชนตั้งแต่วันที่ 28 ถึง 31 ตุลาคม เพื่อบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายของประชาชนในช่วงการไว้ทุกข์ และร่วมแสดงความอาลัยรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนอกจากนี้ยังส่งเสริมการฝึกอบรมการย้อมผ้าให้กับประชาชน ให้สามารถนำไปใช้ประโยชน์ ต่อยอดการสร้างรายได้เสริมในครัวเรือน บรรยากาศเป็นไปด้วยความอบอุ่น เปี่ยมไปด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน ศาลเจ้าพ่อทับสำโรงและโรงเจฮะหงีเข่งฮุกตึง คณะกรรมการและคณะศรัทธาโรงเจจัดงานหนึ่งมื้อกินเจ หมื่นชีวิตรอดตายได้ทั้งสุขภาพและอิ่มบุญอิ่มทาน ในเทศกาลกินเจประจำปีนี้ โดยมีการทำพิธีจากพระสงฆ์นิกายจีน และเปิดโรงทานเจไว้ให้บริการกับคณะศรัทธาตลอดงาน นอกจากนี้ยังมีพิธีสวดมนต์โยคะ ตันตรสูตรโปรยทาน แจกทานข้าวสารอาหารแห้ง เครื่องอุปโภคบริโภค พร้อมเงิน 100 บาทแก่ผู้ยากไร้จำนวน 1,000 ชุด เพื่อเป็นการช่วยเหลือและบรรเทาในสภาพเศรษฐกิจช่วงนี้ มูลนิธิปอเต็กตึงจัดพิธีเวียนธูปศักดิ์สิทธิ์เนื่องในเทศกาลกินเจประจำปี 2568 ตั้งจิตอธิษฐานขอพรจากเทพเจ้าเพื่อความเป็นสิริมงคล โดยเชื่อว่าเมื่อรับพรจากเทพเจ้าแล้วจะทำให้จิตใจเบิกบาน ผ่องแผ้วมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง พิธีเวียนธูปในเทศกาลกินเจเป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์ เป็นการสรรเสริญและรับพรจากเทพเจ้า 9 พระองค์ อันเป็นภาคหนึ่งของพระพุทธเจ้า 7 พระองค์ และพระโพธิสัตว์ 2 พระองค์ โดยเชื่อว่าเมื่อรับพรจากเทพเจ้าแล้ว จะทำให้จิตใจเบิกบานผ่องแผ้ว มีแต่ความสุขความเจริญ คนละครึ่งพัดวันแรกคึกคักแม่ค้าที่ตลาดรางรถไฟ ด้านหน้าโรงพยาบาลบุรีรัมย์ อัพโปรโมชั่นเพื่อบริการให้กับลูกค้า ด้วยการรับเติมเงินปล่อยอินเทอร์เน็ตให้หากคนไหนไม่มีเน็ตมือถือ ทั้งลูกค้าและแม่ค้าต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า เป็นโครงการที่ดีลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน แม่ค้ามียอดขายดีขึ้น ถึงแม้จะติดขัดบ้างแต่ทุกคนช่วยกันหากใครทำไม่เป็น อยากให้สานต่อโครงการนี้อีก และเชื่อว่าเศรษฐกิจน่าจะดีขึ้นแม้จะติดติดขัดขัด แต่ถ้ามีการปรับวิธีให้ดีหรือง่ายต่อการใช้ก็น่าจะดีกว่านี้ ยอมรับว่าคึกคักมาก พ่อตู้ดาวเล่าความประทับใจครั้งหนึ่งในชีวิตได้ใกล้ชิดถ่ายภาพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เมื่อครั้งเสด็จบ้านเชียงมรดกโลกอันล้ำค่า สุดประทับใจกล้องและเลนส์ที่ใช้ถ่ายภาพทั้งสองพระองค์ท่าน และภาพเก่าประวัติศาสตร์อันล้ำค่าเหล่านี้ยังเก็บไว้จนชีวิตจะหาไม่ อีกทั้งยังจดจำและประทับใจทั้งสองพระองค์ที่มีพระราชจริยวัตรอันงดงาม ตนได้ถ่ายภาพทั้งสองพระองค์อย่างใกล้ชิด ได้รับฟังทั้งสองพระองค์ตรัสกับประชาชนด้วยความนุ่มนวลอ่อนหวาน โดยเฉพาะท่านตรัสสอบถามประชาชน เรื่องความเป็นอยู่และเรื่องการขุดค้นโบราณวัตถุบ้านเชียง รู้สึกประทับใจมาก เร็วๆนี้ครอบครัวจะเดินทางไปกรุงเทพ ร่วมเคารพพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงด้วย ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ย่านการค้าตลาดชายแดนช่องจอม สอบถามความคิดเห็นของชาวบ้านชายแดน เกี่ยวกับการลงนามสันติภาพไทยกัมพูชา บอกว่ากรณีที่นายกรัฐมนตรีว่าเราก็ลุกเขมร เห็นว่ามีแต่เขมรรุกแผ่นดินไทยเรากินมากี่ปีแล้ว ถ้าอยากจะเปิดด่านก็ต้องสร้างกำแพงให้เสร็จก่อน หรือไม่ก็ยึดพื้นที่คืนกลับมาให้หมด รวมไปถึงสวนมะม่วง ช่องระยี ถ้าเจรจาให้เขาถอยดีๆก็ดี แต่เขมรคงไม่ยอม มีทางเดียวเราก็ต้องจัดการขั้นเด็ดขาด ถ้าอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆ ชาวบ้านทำมาหากินลำบาก หากินยาก ส่วนการลงนามสันติภาพตนไม่มีความมั่นใจ และไม่เชื่อใจเขมร เขมรยังไม่ถอนกำลังไม่ไว้ใจ ไม่เชื่อ 70% ว่าเขมรจะไม่ถอนกำลัง การประชุมที่ผ่านมาก็เดิมๆ ไม่มีอะไรคืบหน้า เขมรไม่เคยให้ความร่วมมือกับไทย ผู้สื่อข่าวรายงานว่าช่วงนี้อากาศในพื้นที่จังหวัดเลยยังหนาวต่อเนื่องอุณหภูมิเช้าๆจะอยู่ที่ 14-16 องศา ตามยอดภูและพื้นราบ 19-20 องศา ช่วงนี้บรรดานักท่องเที่ยวต่างเดินทางมาชื่นชมสัมผัสความสวยงามของธรรมชาติ โดยเฉพาะที่ภูป่าเปาะเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดฮิตอีกแหล่งหนึ่งของอำเภอหนองหิน ไฮไลท์ของที่นี่ก็คือได้มองเห็นภูหอซึ่งมีลักษณะคล้ายกับภูเขาไฟฟูจิของประเทศญี่ปุ่น ภูหอหรือภูนมสาว มีลักษณะเป็นภูเขาสูงปลายยอดตัดราบ ซึ่งภูหอลูกนี้ตั้งอยู่ในเขตตำบลภูหอและตำบลแก่งศรีภูมิ อำเภอภูหลวง แต่มองไปจากภูป่าเปาะ ซึ่งอยู่ห่างจากตัวเมืองจังหวัดเลยประมาณ 70 กิโลเมตร และอยู่ห่างจากสวนหินผางามหรือคุนหมิงเมืองไทย แหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญอีกแห่งของอำเภอหนองหินเพียงแค่ 3 กิโลเมตร ไทยนิวส์เอเชีย ครบถ้วนข่าวทั่วไทยกับดิฉันเบญจมาศอักษรวิทย์